ปล่อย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 ครับปล่อยนะครับ ปล่อยพันหนึ่ง ปล่อยพันหนึ่ง
ไปแล้ว หัวจ้า
ล้วงเลยล้วงเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ผม
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามจรัญซอยสองนะครับเป็นเจ้าเมพุทธบูชานะครับต่อให้ทีมงานของ ปากเกร็ดนะครับเจ้าแดนกับเจ้านนท์สองหนึ่งนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีมาทำไมทางนี้นะครับ โอ้โหแต้มแรกนะครับมาอยู่ที่เจ้าเมแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์แล้วนะครับป๋ามิตรป๋ามิตร เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าแดนปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
อ๋อ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คิดว่าใคร
ศูนย์หนึ่งนะครับเอาจำนวนเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายกขึ้นไปเจ้าเมปักเรียบร้อยโอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับ จะรอดไหมนะครับแอดมินอยู่ท้ายสนามนี้นะครับ โอ้ย
ขอบคุณครับ
ผมมาไลฟ์สดอย่างเดียว เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาเจ้าแดนเจ้าแดนเขียวไป ทักทายนะครับคุณวิเชียรอินจ้อยด้วยนะครับเราอยู่กันที่จรัญนะครับ ศูนย์สอง เสิร์ฟไปเอาเปิดโอ้ยนะครับลูกเสิร์ฟเจ้านนท์ทำงานนะครับ ทำให้เจ้าเมย์เปิดตะกร้อ ออกหลังสนามนะครับ หนึ่งต่อสอง เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าเมเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปขำฟาดมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย
ขอโทษครับป๋า
เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ หนึ่ง สอง เอาเปิด ยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนซันแบ็กเข้าให้เรียบร้อย
เก้าไม้สี่ไรเก้าไม้สี่ไรครับ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งถึงร้อยพอดี ร้อยหนึ่ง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  ของเราแล้ว โอ้ยคือบอกเลย
เบิร์ดเซิร์ฟเบิร์ดเซิร์ฟ เซิร์ฟต่อห้าสี่
สองหนึ่ง เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนปักเขาให้โอ้ยเรียบร้อย
สองหนึ่งลองห้าร้อยสองหนึ่งลองห้าร้อย สองหนึ่งลองห้าร้อย
เผื่อด้วยพี่เผื่อด้วย เผื่อด้วยเผื่อด้วย
นนไล่ไปนนไล่ไปลง วาดตะกอสี่ตีนก็สองตีน เฮ้ย ดีดีดี ครับ
ห้าสาม
โอ้ยยังไม่ตีนะพี่
เอาปลานี่ราคาได้เลย
สองหนึ่งครับเอาเปิดหัว เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแดนเจ้าแดนเตะใส่เน็ตโอ้ยไม่ข้าม
มันเตะคอที่ตุ่ม เห็นมากคือฟองน้ำนี่ยังเนี่ยทำไปเลย
เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
แพ้เรียกว่าเป็นนี่แหละ คือสนามปั๊บพูดพูดเขาบอกแนวเนี่ยพวกนี้ออกมาเป็นนี่แหละ จะบอกสองของอาทิตย์ก็ว่าบอกได้ไปตี ได้อยู่ แตกใหม่สิบ
ดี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  ถ่ายรูปกับ
เจ้าสี่เหรียญ ออกมาหนึ่งสองสี่สี่แปดร้อยเผาเศร้าเลยทั้งไรสองร้อยเผาเลย หมดพันหนึ่ง
กับเมื่อ เฮ้ยสอง ครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเมเตะมาเข้าป่าเรียบร้อย
สามสองร้อยสองร้อย สามสองร้อยสองร้อย
สองสามนะครับ
ทำได้เดี๋ยวพอให้พัน
สามเท่านะครับ
สวยสวยสวย นี่ละสวย
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป ซันแบ็กเข้าไปเรียบร้อย
สวยสวยสวยลง มาลงมาลงหมู่
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนเจ้าแดนเอายกล้นโอ้ยเจ้าเมโอ้โห
เอาใหม่ใหม่ใหม่ช้า เครียดเลยเว้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ ล้ำมึงไปจับเขาจริง
เอาที่ช่างคุณ
เออปรากฏเพิ่นให้ดูไปเลย
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนซันแบ็กโอ้ยเจ้าเมย์ยังได้อยู่หนึ่งสองเจ้าเมย์ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย
หมานบอกมันแดงโอ้ย
ขาเขายาวไปหยอดได้ไง นี่เดี๋ยวขาเราเลยพี่ ผมก็ไม่เก่งเท่าพี่หรอกตอนนี้แต่ว่าแต่ก่อนผมเก่งกว่าพี่
ห้าต่อสาม
เอาเปิดหัวได้อยู่เอาเจ้านนท์ยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนเจ้าแดนซันแบ็กเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย สามต่อห้าเอาเปิด โยกเจ้าเมเขียวมาเรียบร้อย
ดีดีดีเอาใหม่ใหม่ไม่ห่างไม่ห่าง ไป
เจ้าแดนสั้นแบ็คเขาให้เรียบร้อย
นี่เลย
สองรองสามสองรอง
ถ้าเสือไม่กินเพชรนะ อยู่ที่หน้าเสือ บอบอบอพี่เก่งกว่าพวกนี้
สองหนึ่งรองอีกร้อยหนึ่ง
พี่ยาวพี่ยาวกันลง
ไม่มีผู้ต่อ
คุมดีๆคุมโซนดีๆลูก
ไม่มีคนต่อ
โอ้ยแต้มหาสามดอกก็โซนดีๆคุมโซนดีๆ
ห้าสามนะครับเอาเปิด เอายกขึ้นไปเจ้าแดนเจ้าแดนสั้นแบ็คเขาให้เรียบร้อย
อ๋อ
สามีเดินผ่านหน้ากล้องครั้งละห้าสิบจ้ะ
สองรองเยอะแล้ว
ได้ได้ได้จาน
เออ
ลองห้าสองรอง
เดินผ่านห้ารอบแล้ว
นานเจอได้ไหม
สองรองห้าสองรอง
เอาละครับเสื้อเหลืองมาบางอีกแล้วนะครับ
ร้อยสองร้อย
ไม่บังแล้วไม่บัง
ผมลองนี่ ลองลองลอง โอเคครับโอเค
ถ้าลงเนี่ยไงเนี่ย
โอเค สองร้อยสองร้อย
ครับครับ
ลองสามสอง
ห้าสามนะครับจะมีนำนะครับเอาเปิดโว้ย ไปแล้วครับเจ้าเมย์เป็นแต้มนำไปหกต่อสามแล้วนะครับ
ห้าสองห้าสองต่อแล้ว
เอาต่อห้าสามเยอะเยอะเยอะกว่าห้าสองต่อห้าสามต่อห้าสาม
เอา
ต่อห้าสามต่อห้าสาม
เอาเกี่ยวได้อยู่เอาแล้วครับกองเชียร์หลบหน่อยกองเชียร์หลบหน่อยเขียวมาโอ้เรียบร้อย
บักล้ำบังกล้องอีกแล้วล้ำ บังกล้องโอ้ยสัตว์
เอาเสิร์ฟออกนะครับ
เขาเสิร์ฟแรงนะระวังนะ
ไม่ห่างไม่ห่างนนไปไม่ห่างลูก
มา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 สองสองนี่
เอาเปิดเอายังโอ้ยครับเปิดเสียนะครับ
ปั่นกินเลย ปั่นกินเลย นี่ไงปั่นกินเลย โอ้โห นิดเดียวเอง
เจ็ดต่อสามนะครับเจ้าเมเซอร์มาเจ้าแดนเปิด
ไม่มีที่ลงไม่มีที่ลงไม่มีที่ลง
เอายกขึ้นไปอีเจ้าเม โอ้ยนะครับเจ้าแดนมงออกขางขาขวาเจ้าเมนะครับ
สู้เจ้านินก็ได้ครับเจ้านินสดมากครับ เจ้านินสดมากครับ เดี๋ยวก่อนจะถามไปไล่เด้อข่อยเดี๋ยวข่อยแช่ แช่เจ้าถามไปไล่
เอาเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเมคำฟาดมาแล้วอุ้ยอุ้ยนะครับ ปัดเกือบไม่ทันนะครับทันนะครับแต่แหว่งแหว่งหน่อยหนึ่ง โอ้โหนะครับ ใครเจอภาพเด็ดมั่งครับเมื่อกี้
ลงทุนแน่ลงทุนแน่
ไม่มีเหลือครับไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือเกี่ยวไปเกี่ยวไป
ฟังกรรมการครับโดนครับ
เออตั้งฟังกรรมการตั้งฟังกรรมการ
แปดต่อสาม
แปดต่อสามนะครับ เปิดเอายกขึ้นไป โอ้ยอยู่ไม่อยู่อยู่ปักเขาให้เรียบร้อย
เจ็ดหนึ่งต่อเจ็ดหนึ่ง
โอ้โห เมื่อกี้ปัดตะกร้อมือแดงเลยครับ ดีนะเมื่อกี้มองทัน เอาเปิดหนึ่งเอาจะนนยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนเจ้าแดนมงเข้าไปเรียบร้อย
แปดหนึ่งต่อแปดหนึ่ง
เราไม่ต้องเล่นสวยงามเราเราเล่นดัง
สิบต่อร้อยเดียวสิบต่อร้อยเดียว สิบต่อร้อยเดียว
เออ สิบไป
สามต่อเก้า
พื้นอะไรพื้นปลากระป๋องไหม
เฮ้ยของเราแล้ว เฮ้ยของเราแน่นอนเนี่ย ขาเขายาว
เก้าสามนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวได้อยู่ยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนเจ้าแดนมงเรียบร้อย โอ้โหเจ้าแดนฟาวอีกแล้วนะครับ สิบต่อสาม เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าแดนซันแบ็กโก้ซันแบ็กออกท้ายสนามนะครับ
อย่าอย่าอย่า เอาใหม่ใหม่ อย่าอย่าป่วยป่วย แจ็คว่าตัวแจ็คเอาป่ะวะ ไม่ไหวไม่ไหว
สิบเอ็ดต่อสามเอ้าโอ้ยทัดเน็ตลงนะครับลูกเสิร์ฟของเจ้าเมพุทธบูชานะครับ เกมนะครับเจ้าเมเอาชนะเจ้าแดนกับเจ้านนท์ไปสอง สิบสองต่อสามนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ไม่อย่าไป